สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ใจคอจะนั่งอยู่ตรงนี้ไปจนค่ำเลยหรือเปล่า ไม่คิดจะเปิดรายการเลยใช่ไหม
ดูบรรยากาศดูความรู้สึกแบบนี้ผมว่ามันได้ความ
บรรยากาศอะเห็นแล้ว แต่กล้องก็อยู่ตรงนี้นานแล้ว จะทักทายคุณผู้ชมอย่างนี้หน่อยเหรอ
คุณนายคุณผู้ชมมากันแล้วสวัสดีครับผมคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตต้อนรับอย่างเป็นทางการเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับและขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางโคจรอยู่ที่เกาะช้างจังหวัดตราดกับการท่องเที่ยวที่มีรสนิยมในราคาที่สบายกระเป๋า
สบายกระเป๋า
นั่นก็คือไฮโซ low cost และขณะนี้ครับผมพาคุณผู้ชมสัมผัสกับบรรยากาศยามเช้าอยู่ที่เดอะชิลเกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปาซึ่งจัดได้ว่าเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งบนเกาะช้างเลยทีเดียวสัมผัสบรรยากาศด้านหลังเรานี่คุณผู้ชมครับ
ไฮโซโลคอส ค่ะ อืมจริง ค่ะ
อาหารของที่นี่คือจะมีบริการเป็นไลฟ์บุฟเฟ่บ้างเรื่องต่างกันนะแต่ถ้าเกิดว่ามาในสไตล์แบบพวกเราอย่างนี้นะ
ค่ะ
มีแบบว่าอาหารสั่งได้คุณจะกินเท่าไหร่ก็ได้และที่สำคัญถ้าโรงแรมทั่วๆไปคือกินได้ตั้งแต่สมมติ6โมงเช้าถึง9โมงครึ่งถึง10โมงอะไรก็ว่ากันไปแต่อาหารเช้าของที่นี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินได้ทั้งวันบางคนหลับยาวไงตื่นมาบ่ายสามบ่ายสามปุ๊บกินได้เอาไปเลยไหม
ค่ะ โอเคก็ได้
อาหาร แตะแตะเชิญครับ นี่มาเป็นที่เรียบร้อย
โบชอบ complimentary ของที่นี่เขาจังเลยค่ะเต็มมาก
ครับ คืออาหารเช้าอย่างที่บอกครับคือแขกที่นี่มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นอย่างอาหารฝรั่งเขาก็เลอเลิศ
ค่ะ
healthy ก็มี
แล้วก็มีเมนู
นี่ฝรั่งนะ
อาหารฝรั่งอาหารไทย
ไทย เดี๋ยวกินเสร็จปุ๊บอยากไปไหนบนเกาะช้าง
กิจกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่รักที่แบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้มาสวีทกันมีไหมอ่ะ
คุณ ลองหลับตาแล้วก็เดินทางตามผมไปที่ยุโรปเราจะพาขึ้นไปทางเวนิส
อืม
หลับตาเห็นคลอง
อ่า
เห็นผู้คนเดินกันแต่งตัวเท่ๆเห็นมีเรือพายมาโบเซ
เอาน้องเห็นแล้วน้องเห็นแล้วน้องเห็นแล้ว
เลโม โล เฮ้ย เฮ้ย
พี่
ฮะ
เมื่อกี้ภาพมันสวยมากเลย
สวยมาก
พอแค่พี่แบบเปล่งเสียงออกมาเท่านั้นแหละ มันหายแวบไปกับตาเลย
หลับตาใหม่
อ่ะหลับตาใหม่
โบ เซ เรโมโกเรเต โลเฟรผมพาคุณโบและคุณผู้ชมมาสัมผัสกับกอนโดล่าในเมืองไทย
ใช่ค่ะ
ขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ชุมชนสลักคอกซึ่งจัดได้ว่าเป็นชุมชนที่อยู่คู่กับผืนป่าโกงกางเกาะช้างจังหวัดตราดมีวิถีชีวิตของพวกเขาที่น่าสนใจมากๆคุณโบคุณทราบไหมว่าเรือที่เรานั่งกันอยู่นี้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าเรืออะไร
เรือกอนโดเล่
<laughs> กอนโดเล่ อันนี้เราเรียกเรือมาดถ้าเกิดจะเป็นเรือมาดที่ดีแล้วจะต้องเป็นไม้ตะเคียนท่อนเดียวกึ่งๆจะเป็นเรือขุดอะไรทำนองนั้นเลยทีเดียวก็จะถือว่าเป็นเรือที่มีคุณภาพดีมากๆซึ่งปกติในปัจจุบันนี้หายากเต็มทนแต่ความโดดเด่นก็คือลักษณะของเรือมาดน้ำเค็มนั้นเนี่ยจะท้องจะกว้างนั่งได้สะดวกสบายสวัสดีครับ การพายอย่างคุณลุงการแจวอย่างนี้เขาเรียกมีเรียกเฉพาะไหมเขาเรียกแจวอะไร
สวัสดีค่ะ มี
แจวละคู่
เรือม่าน
การแจวแบบนี้นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณโบวี่ทุกอย่างทำพร้อมกันแต่ปราสาทสองฝั่งเนี่ยจะทำตรงข้ามกัน ดูดิ
อ๋อ
ดูเห็นไหมเฮ้บนี่ ไม่ใช่ง่ายๆคุณอยากจะลองแจวเรือแบบนี้
ค่ะ จะไหวไหมคะ
อ่ะไปลองครับ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
เอ อยังไงนะ
เฮึบ เฮึบ โบเซ
อย่างนี้เหรอ เอาพายขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับยังไปไม่ถึงไหนจะกลับและ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปเลยเบ้ยโบ ชนเว้ยเฮ้ย
ลุงขา
โบนัง
ดู ดู ดูคืนไม้แล้วกันนะคะลุง
ก็ผมบอกแล้วว่าการแจวหลักคู่เนี่ยต้องใช้ความชำนาญสูงดูสิครับอยู่ๆจะพากันเข้าป่าโกงกางซะอย่างนั้นเอาเป็นว่าการแจวเรือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณลุงเขาจะดีกว่าครับผมว่าเรามานั่งสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติในบริเวณนี้กันก่อนและผมก็เตรียมอีกบรรยากาศความโรแมนติกบนเรือลำนี้ให้กับน้องโบวี่อีกด้วยแหละครับ เดี๋ยวสิ่งที่เซอร์ไพรส์กำลังจะมา
ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ
เยอะนี่ นี
ไหนล่ะ
่
เฮ้ยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
นี่ขอบคุณครับ
โอ้โห ปลาหมก
ปลาหมึก
อ๋อ
พี่ลุงครับยิ้มแจวตีนี่ทิ้ง โอ้มาอีกแล้ว เอ้
โห
นี่บรรยากาศแบบนี้ที่อยากจะพามาสัมผัสอีกหนึ่งอารมณ์ล่องเรือ รับประทานอาหารเรือที่ว่านี่คือเรือกอนโดล่าสลักคอก
ทุ่ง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 เร็วเร็วเร็ว
กอนโดอะไรเนี่ย กอนโดล่าสลักคอก
ค่ะ
นะ คัด คุณผู้ชมครับอยู่ดีๆทีมงานสมุดโคจรก็หยุดการถ่ายทำไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมุดโคจรกันแน่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวชสนับสนุนการโคจรโดย บัตรกดเงินสดยูเมะพลัส เดอะชิลเกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปาโทร 039 552 555
กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังสัมผัสความไฮโซแต่ low cost บนเรือมาดหรือกอนโดล่าเมืองไทยที่ชุมชนสลักคอกจังหวัดตราดกับสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในขณะถ่ายทำครับ
คัด
คุณผู้ชมครับ และนี่แหละครับคือความโรแมนติกที่ผมจัดให้กับคุณโดยเฉพาะครับคุณโบครับ
นี่ใช่ไหมคะเรื่องที่จะบอกว่าจะมาเซอร์ไพรส์โบ
เอาถูกต้อง
คือการดินเนอร์ล่องเรือกอนโดล่าสลักคอกท่ามกลางสายฝนที่แสนจะโรแมนติกแบบนี้ใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับหลังจากที่เราออกเรือมาได้สักพักหนึ่ง เสิร์ฟอาหารจับจานอาหารปั๊บ ฝนตกโครม อาหารมาวางอยู่ตรงนี้ สิ่งที่สั่งไว้ ปลาหมึกย่าง กุ้งชุบแป้งทอดตอนนี้กลายเป็นแกงจืดทั้งคู่ ข้างในเจิ่งนองไปด้วยน้ำ ขอนิดนึง
ค่ะ
รู้สึกไง
รู้สึกโรแมนติกชอบสนุกดีตื่นเต้นเย็นด้วย เออ
เอาแต่จริงๆนะผมว่ามันก็อีกอารมณ์หนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาทำการถ่ายทำกันนะคุณโบนะ
ค่ะ
ถ้าเรามานั่งกันเองแบบมาเที่ยวกันเองเงี้ยกับเพื่อนๆเงี้ยผมว่าคงจะสนุกเพราะว่าตอนนี้ดูเหล่าทีมงานคุณภาพของผมแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> เรือทีมงานไม่มีล่มใดๆนะคะ
ครับ ไม่มี ฮะส่วนลำนี้
นั่งพับเพียบเรียบร้อยกันเชียวนะคะ
ครับ ใส่ไม่ทัน
ใส่ไม่ทัน
ก็ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจที่จะหยิบมาใกล้ๆเอาไปไว้ในเป้ โบ
ฮะ
ข่าวดี
อะไร
ฝนหยุดแล้ว
เย้
โบ
ฮะ
ข่าวร้าย
อะไร
อาหารแฉะหมดแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไร
จากใจอ่ะคุณกล้ากินไหมเนี่ย
กล้า
อ่ะคุณเอ้ยทำไมคุณกล้ากิน <laughs> ตายเลยอ่ะคุณโบกล้าคุณโบกิน
เดี๋ยวกินให้ดู
เออ
อ้าว นี่บอกว่านี่รสชาติยังดีอยู่เลยนะ
จริงป่ะ รสชาติยังดีอยู่
ปลาหมึก ชิ้นใหญ่มากกรุบสดมาก
สดมากจิ้มน้ำจิ้มตรงนี้ผมเห็นฝนลงไปเยอะ อันเนี้ยลงไปเยอะมาก
ไม่เอา
อันนี้ไม่ต้องจิ้มนะ
ไม่เอา เอาเนี่ย
อันนี้ลงฮาลอมฮาแลม
นี่บอกว่าพี่กินกุ้งดีกว่ากินกุ้ง
อันนี้กุ้ง ได้แล้ว คอยฟังเสียง ดูเฮ้ย
อืม
เฮ้ยยังเกาะยังอยู่ดีไหม
นี่
เกาะไหม
อาหารคุณภาพมากเลยนะเนี่ย ยังอร่อยอยู่เลยค่ะ กับการล่องเรือกอนโดราที่เราพามาในครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยชุมชนสลักคอกเนี่ยก็เป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะ เป็นชุมชนที่ยังคงวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเดิมๆแบบพื้นบ้านของเขาอยู่ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ได้สร้างการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ขึ้นมานะคะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเนี่ยได้มาชมธรรมชาติที่สวยงามของป่าโกงกางที่คนในชุมชนเนี่ยได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับจุดหมายปลายทางของนักเดินทางจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความสุขที่เราไปถึงจุดหมาย
อืม
แต่ระหว่างทางในการเดินทางนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสุขมีความสนุกสนานแฝงอยู่ที่สำคัญที่สุดมันมีอุปสรรคให้เราได้ฝ่าฟัน
อ่า ใช่ นั่นแหละสนุกเลย
อย่างวันนี้มีฝนแต่มันก็เป็นความบันเทิงอีกแบบหนึ่ง
สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 ซีวิตใหม่เครื่องดื่มวิตามินซีวันนี้คุณดื่มแล้วหรือยัง
กลับมาโคจรกันต่อครับผมยังพาคุณผู้ชมสัมผัสความไฮโซ low cost คือการท่องเที่ยวอย่างมีรสนิยมในราคาสบายกระเป๋ากันอยู่ที่จังหวัดตราดครับ พามาอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจมากๆเป็นวิถีชุมชนเป็นเรื่องราวของการนำเงินตราต่างๆนานานี้มากมายเข้าสู่จังหวัดตราดผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่บ้านคันนาอยู่ที่จังหวัดตราดเหมือนเดิมครับและบริเวณที่เราอยู่กันในขณะนี้นี่คือฟาร์มปูนิ่มป้าแม
ค่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ ค่ะ
วเรื่องราวของปูนิ่มเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความภาคภูมิใจและณวันนี้ที่จังหวัดตราดจัดได้ว่ามีปูนิ่มที่คุณภาพเกรด A ระดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวพบกับสาวงามท่านนี้เลยดีกว่าป้าแม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วสวัสดีครับผม
ป้า
สวัสดีค่
ป้าแมวเห็นไหม
แมว
ะ
ป้าแมวจ๋าพูดถึงเรื่องราวของปูนิ่มกันสักนิดนึง
ปูนิ่มคือปูดามลอกคราบ
ทำไมปูนิ่มที่นี่ถึงมีคุณภาพดี
เพราะว่าทะเลจังหวัดตราดนี่สะอาดมากไม่มีโรงงานเลยนอกจากปูแล้วยังมีปลา มีกุ้งมีหอยอะไรทุกอย่างที่
อืม
สะอาดแล้วก็อร่อยมากค่ะ
ปูอยากรู้ว่าแล้ววิธีการเลี้ยงปูนี่มันเลี้ยงยังไงอะคะทำไมมันถึงกลายมาเป็นปูที่ลอกคราบได้อะคะ
จริงๆแล้วปกติเขาอยู่ในทะเลเขาก็ลอกอยู่แล้วแต่ว่าหาเขายากหน่อยนึงเวลาเขาลอกเขาจะซ่อนตัว
ต้องเลี้ยงมันนานเท่าไหร่จนกว่ามันจะลอกออกมาคะ
ก็ประมาณเดือนครึ่งถึง2 เดือนค่ะถึงลอกครั้งหนึ่งบางทีอาทิตย์หนึ่งก็ลอกแล้วค่ะอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วแต่เต็มที่คือ2 เดือนค่ะ
ลอกเราต้องยังไงต้องเก็บเลยเหรอคะต้อง
ต้องเก็บเลยค่ะต้องดูทุก4 ชั่วโมง
ก็มีเวลาแป๊บเดียวเนาะก่อนที่มันจะสร้างตัวใหม่แค่
พอ 4 ชั่วโมงต้องมาสาวกันครั้งหนึ่ง
โลเท่าไหร่จ๊ะตอนนี้ราคาขายจากฟาร์มเราไปเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มขาย300ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมจากฟาร์มขายไปนี่ 300 ไปถึง
นี่ขนาดสิ โอ้โห มีหน้าอะไรไปถึงร้านอาหารมันถึง
ทำอาหารปุ๊บขึ้นมา3ตัว300-400 บาท
ตอนนี้คนไทยเราหันมากินปูนิ่มกันเยอะเมื่อก่อนส่งออกนะตอนนี้ไม่ต้องส่งออกก็ได้
จริงป่ะ
แค่ในเมืองไทยอย่างเดียวกัน
ไม่
ไม่พอแล้ว
ขายแล้ว
พอ
ยังไงเราดูได้ไหมว่าตัวไหนมันลอกแล้วไม่ลอกอะไรอย่างงี้ป้าสาวให้ผมดูนิดได้ไหม
สาวแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นี่ป่าวะนี่ป่าวะนี่ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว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 
เจอแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เจอแล้วปล่อยไปเจอแล้วปล่อยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอแล้วปล่อยไป
ไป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 เฮ้ยยกไม่ทันยกไม่ทัน
อ้าวยกเลย
ไอ้ยะ
จะใช้มีดตัด
หมา
นี่ไง
ไหนขึ้นมาดูดิขึ้นมาดูดินิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มอ่ะพี่
นี่คือเขาเพิ่งลอกใช่ไหม
เฮ้ยนิ่มจริงด้วยอ่ะ
เพิ่งลอกค่ะ
ตัวนี้ก็เพิ่งลอก
ยังกระหมอน
ตอนเดียวหมดแล้ว
พอมันนิ่มแล้วอย่างนี้เราทำไงต่อ
ก็ต้องเอาไปแช่น้ำจืดก่อน
อ๋อ
เพื่อให้คลายความเค็มนิดนึงแล้วก็
อ๋อ
อืม
เอาเข้าฟิตไว้รอขายได้เลย
นอกจากฟาร์มปูนิ่มป้าแมวจะประกอบเป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจอยากทำฟาร์มปูนิ่มอีกด้วยล่ะครับและระหว่างนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเนื่องจากช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงของการรณรงค์เพื่อป้องกันมะเร็งเต้านมโลกโดยมีคุณผู้ชมทางบ้านฝากถามเข้ามาครับว่าเป็นสุภาพสตรีอายุ 48 ปีตรวจพบก้อนเนื้อบริเวณเต้านมกังวลมากกลัวจะเป็นมะเร็งเต้านมควรจะทำอย่างไรเพื่อคลายกังวลและถ้าเป็นโรคดังกล่าวนี้สามารถรักษาได้หรือไม่รบกวนปรึกษาที่ปรึกษาทางด้านการโคจรด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบครับ สวัสดีครับน้องโบวี่ครับ สบายดีนะครับ สำหรับคำถามที่เกี่ยวกับผู้หญิงอายุ 48 ปีเนี่ยนะครับที่คลำได้ก้อนที่เต้านมเนี่ยนะฮะและกังวลว่าจะเป็นโรคร้ายหรือโรคมะเร็งเนี่ยนะครับสาเหตุของการเกิดมะเร็งในปัจจุบันมะเร็งเต้านมเนี่ยนะครับทางการแพทย์เนี่ยเรายังไม่ครบปัจจัยที่สำคัญที่ชัดเจนแน่นอน จริงๆแล้วอย่าได้กังวลเลยนะฮะ 80-90% จะไม่ใช่เนื้อร้าย อาจจะเป็นถุงน้ำเป็นเนื้องอกธรรมดานะครับ โอกาสที่เป็นเนื้อร้ายจริงๆเนี่ยพบได้ค่อนข้างต่ำแค่ 10-15% เท่านั้นงั้นถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเต้านมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการเจ็บเต้านมเพราะว่ามีสารคัดหลั่งออกทางหัวนมอะไรก็ตามนะครับ เหล่านี้เนี่ยดีที่สุดก็คือต้องรีบไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะฮะเพื่อจะมีการตรวจร่างกายอย่างละเอียดนะครับขอเน้นย้ำนะครับว่าอย่าได้กลัวนะครับว่าเราตรวจพบว่ามีความผิดปกติแล้วจะเป็นมะเร็งทั้งหมดโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับโอกาสที่เป็นเนื้อร้ายนี่น้อยมากนะครับประมาณแค่ 10-15% เท่านั้นเอง
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ
ป้าแมวครับจะทำเมนูอะไรให้พวกเรากินกันครับ
ปูนิ่มทอดกระเทียม
เอาทอดกระเทียม
ค่ะ
แล้วก็ผัดผงกะหรี่
โอ้โห
เออ
เอาละครับขณะนี้เมนูอาหารที่เรียบร้อยครับอยู่กับป้าแมวและคณะนี่มากมายเหลือเกินเอาละครับเมนูอาหาร
ค่ะ ปูนิ่มทอดกระเทียมค่ะอันนี้ส่วนนี้เป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่
อันนั้น
ส่วนอันนี้
ปลากระบอกต้มเค็มหวานอันนั้นเห็ดนางฟ้าผัดหอยหวาน
อ่ะเหรอ นี่เหรอ
อันสุดท้ายนี่อะไรจ๊ะหอยหวาน
อันนี้ล่ะคะ
หอยหวานสมุนไพร
หอยหวาน
หอยหวานสมุนไพร
เดี๋ยวไอ้หอยหวานมันตัวลาย
ใช่ หอยไม่ใช่อ่ะหอยหวานบ้านคะนาอ่า
ๆนี่ ไงเห็นไหมลองกินปูนิ่มกันดีกว่าขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
คุณโบวี่ครับ
อร่อยมากพี่กรอบมาก ไงล่ะกรอบใช่ปะล่ะ
ท้องเสียง
กรอบลืม
กรอบอ่ะ
พี่จ๊อบ
จ๋า
นี่วันนี้พี่จ๊อบเนี่ยพาบุมมาเที่ยวหรือว่า มากินกันแน่เห็นกินทั้งวันไม่หยุดเลย
กิน เที่ยวใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และความสุขที่นอกเหนือจากเราได้มาเรียนรู้เรื่องราวของปูนิ่มแล้วเนี่ยความสุขที่ได้มาเจอคุณป้าคุณแม่แม่ทั้งหลายนี่อีกด้วย และที่ความสุขที่มันอยู่ในใจผมมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
คือได้นั่งกินยั่วคุณแม่แม่ทั้งหลายเนี่ย
และนี่ก็เป็นการท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ได้องค์ความรู้ด้วยนะคะคือเราก็เข้ามาสัมผัสชีวิตคนพื้นที่จริงๆว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่ยังไงบ้านเรือนเขาเป็นยังไงประกอบอาชีพอะไรซึ่งอาชีพของเขาเนี่ยก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจและก็นี่เลยสร้างรายได้มหาศาลนะคะ
ดีมากๆสิ่งที่สัมผัสได้คืออัธยาศัยใจคอของคนที่นี่
ค่ะ ใช่น่ารักมากค่ะ
น่ารัก มากๆเลยทีเดียวและสัปดาห์นี้ขอขอบคุณ
ขอขอบคุณเดอะชิลเกาะช้างรีสอร์ทแอนด์สปาชุมชนนำเที่ยวพื้นบ้านสลัดคอกเกาะช้างคลับและอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียค่ะ
ลาไปก่อนนะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บาย
ย คุณป้าครับ ถ้าอย่างนั้นผมว่าเดี๋ยวคุณป้าช่วยกันสาวแล้วเอาปูนิ่มขึ้นมาแล้วมาทำอะไรให้พวกเรากินกันหน่อยได้ไหม
ค่ะ
มาลองลิ้มชิมรสปูนิ่มสดๆจากฟาร์มกันเลยดีกว่าเอาคุณป้าสาวครับผม
สาวแล้ว แล้วมันจะไปไหมเนี่ย
ช่วยกันสาวไงป้า แถวบ้านเรียกคนละไม้คนละมือ
พี่
ฮะ
สาวแบบนี้ไปเล่นชักเขยกเลยดีกว่า
อ๋อต้องไปดึงไปข้างเดียวกัน